หารของนายสุนทริกะ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมีเสริมสร้างกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมัสสวนามัยและเพิ่มพูนกำลังใจในสัมมาปฏิบัติแด่ท่านสาธุชนพุทธบริษัทสืบต่อไปก็มีณกาลบัดนี้ คาถาหรือว่าเรื่องที่จะได้นำมาเทศวันนี้ กล่าวถึงเรื่องนายจุนทสูกริกะ หรือว่าคนที่ถวายอาหารพระพุทธเจ้าเป็นมื้อสุดท้าย อันนั้นก็ได้บุญนะท่านทั้งหลาย คือนายสุนทะ นายจุนทสูกริกะเนี่ย เป็นผู้ถวายอาหารมื้อสุดท้ายแก่พระพุทธเจ้า ได้บุญเยอะ ถ้าเราไปดูในปฐมสมโพธิบทสุดท้าย หนังสือเล่มเบ้อเร่อเลย บทสุดท้ายก็จะบอกเอาไว้ว่า แม้แต่เราไปใส่บาตรของภิกษุในสมัยท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาล เหมือนน้ำค่อนแก้ว ที่มีแค่ผ้าเหลืองห้อยหูก็ยังได้อานิสงส์มหาศาล เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากผ้าเหลืองห้อยหูเสร็จไปแล้วเนี่ย จะไม่มีศาสนา พวกเราไม่ต้องอะไรมากหรอก เราลองไปอยู่ในที่ที่ไม่มีศาสนา เราจะเห็นได้ว่าการทำบุญสุนทานนั้นมันยากเสียเหลือเกิน การที่จะแสวงหาทางแห่งมรรคผลนิพพานนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่าการทำบุญน่ะ มันต้องอาศัยการทวนกระแสน้ำ กระแสกิเลส การว่ายทวนกระแสนี่มันยากมาก ธรรมดาของมนุษย์ของปุถุชน หรือคนธรรมดาทั่วไป เมื่อขันธ์สั่งให้คิด ก็จะระบายออกทางคำพูด เมื่อขันธ์สั่งให้ทำ ก็จะระบายออกทางการกระทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราถูกสอนให้เป็นทาสขันธ์มาโดยตลอด เราไม่เคยถูกสอนให้เป็นนายขันธ์เลย ยิ่งถ้าเราไปอยู่ในสังคมที่เอาแต่ได้ หรือว่าแข่งแย่งแข่งขันกันแล้วเนี่ย ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะว่าในสังคมนั้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถูกสอนให้เห็นผลประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราได้มาอบรมจิตใจได้มาฟังศีลฟังธรรมเนี่ย มันเป็นโอกาสที่น้อยมาก มันเป็นโอกาสนิดเดียว และมันเป็นโอกาสที่หาได้ยาก โอกาสที่หาได้ยากแบบนี้ แล้วเราได้มาทำแบบนี้ ก่อนที่เราจะตายท่านทั้งหลาย ภาพที่เรามานั่งฟังเทศน์ นั่งจำศีล หรือว่าทำบุญสุนทาน ภาพนี้จะติดตาตรึงใจ และจะประมวลให้เราดู เหมือนกับเรา รีหรือว่ากอซีดีไปข้างหน้า มันไวมาก มันจะเห็นแค่ภาพแป๊บปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียว และไม่มีคำอธิบาย คำบรรยาย เพราะว่าเราเห็นภาพภาพหนึ่งคำบรรยายมันจะจะอยู่ในจิตใจของเรา ทีนี้ พอเราตายไปภาพเหล่านี้แหละ จะเป็นสิ่งที่ ทรงคุณค่าแก่ชีวิตจิตใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าใครเป็นคนเก็บบุญเก็บกุศลให้เรา ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ใครจะมาเก็บให้ สภาพจิตใจนั่นแหละเก็บให้ เอาทำไมว่าอย่างนั้น ถึงจะมีคุณครูประจำชั้น คุณครูประจำชั้นก็แค่ก่อคะแนน คุณครูประจำชั้นไม่ได้เก็บอะไรให้เราเลย เราไปดูนะ เราก็รู้ว่า อ๋อ เราเคยอยู่โรงเรียนนี้ ทำอย่างนี้ เช่นเดียวกันก่อนที่เราจะตาย ภาพทั้งหมดจะมาปรากฏให้เราดู เสร็จแล้ว เราก็จะได้ผลสอบตามที่ต้องการ อยากไปสวรรค์ ก็จะรื่นเริงบันเทิงใจ คนจะตายแต่ดีใจ เพราะว่าได้ไปสวรรค์ เหมือนจะได้บ้านใหม่ บางคนจะตายแต่มีอารมณ์อีกแบบหนึ่ง นั่นเพราะว่าอะไร นั่นเพราะว่าจิตเขาไปติดอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผลลบ หรือว่าสภาพจิตใจที่มันไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง เวลาเราฟังคำเทศน์คำสอนของครูบาอาจารย์ท่านจะบอกว่ายังไง ท่านจะบอกว่า เวลาใกล้จะตายให้ไปกระซิบข้างหูของคนใกล้จะตายว่า พุทโธ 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 ท่านทั้งหลาย อาตมาภาพเคยเข้าโรงพยาบาล ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลนั้นประมาณตีสี่ตีห้า รู้เลยว่าคนใกล้จะตายมันเป็นยังไง มันเอาไม่อยู่ เพราะตอนนั้นน่ะเวทนามันมากุ้มรุมเต็มที่เลย ขนาด พุทโธก็แล้ว หนอก็แล้ว แต่ก็เอาไม่อยู่ ความฟุ้งซ่านมาเต็มที่ ถ้าเราไม่กำหนดไว้นะตอนนี้เนี่ย เอาอย่างเงี้ยจะเล่าให้ฟัง ทุกคนที่มีอายุขนาดนี้ รู้เลยว่า บางที เวลาปัญหามันมากุ้มรุมเนี่ย ไม่ใช่เราไม่มีนะตำราที่จะมาแก้ปัญหา ไม่ใช่เราไม่เคยรู้นะว่าจะต้องมีสติในการแก้ปัญหา แต่บางครั้งมันเยอะ มันเยอะมีอะไรมากระทบนิดกระทบหน่อย เราก็อาละวาดแล้ว เราก็แบบขันแตกไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนใกล้จะตายก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่เคยฝึกทำคุณงามความดีทำกรรมฐานไว้สักอย่างเนี่ย ตอนใกล้จะตายเวทนามันมากุ้มรุมขนาดนั้นเนี่ย เราจะเอาอยู่เหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงทำดีไว้เถิด ฝึกกรรมฐานไว้สักอย่าง สัมมาอรหังพุทโธหนออะไรก็ว่าไป เอาให้มันสักอย่าง พุทธานุสติอะไรก็ว่าไป เอาละ อันนี้เป็นเบื้องต้น เพราะว่าวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนาย นายจุนทสูกริกะ ก็คือคนที่ถวายอาหาร ท่านบอกว่าอิทะโสจติ มีบาลีอาทิเป็นต้น แปลความว่า ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ ละไปแล้วก็เศร้าโศกในโลกหน้า เศร้าโศกในทั้งสองโลก เขาเศร้าโศกอยู่ เห็นกรรมอันเศร้าหมองของตนแล้วย่อมเดือดร้อน เห็นไหมท่านทั้งหลาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าความเศร้าโศกที่เขามีเนี่ย มันมาจากสภาพจิตที่เขาติดก่อนใกล้จะตาย เพราะว่าที่จริงคนเรามันก็มีสองอย่างนั่นแหละ ก็คือความดีกับความไม่ดี ถ้าจิตสุดท้ายเราไปติดไว้กับความดี ผูกไว้กับความดี เราจะได้เป็นพระอรหันต์ก็ได้ หรืออาจจะขึ้นสวรรค์ก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อติดอยู่กับกรรมดี กรรมดีนั้นก็จะส่งผลให้ไปสู่สวรรค์มรรคผลนิพพาน แต่เมื่อติดอยู่กับความไม่ดี เห็นไหมเมื่อเช้าเทศเรื่องอะไร ไปเป็นพญานาคเพราะทำตะไคร่น้ำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปติดอยู่กับกรรมไม่ดีนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นบางอย่างปัญหามันเยอะเราก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าขอให้เราน่ะมีสภาพจิตใจอยู่กับกรรมดี เพราะว่ากรรมดีเท่านั้นจะทำให้เราไปสู่ข้างหน้าได้ ธรรมดาน้ำคลองเราเนี่ยข้างวัดวรจันยาวาสนี่มีคลอง ถามว่าน้ำมันเน่าไหม เน่า สกปรกไหม สกปรก แต่พอปล่อยลงเจ้าพระยา มันก็ละลายกลายเป็นน้ำธรรมดา จากน้ำสกปรกก็กลายเป็นน้ำธรรมดา เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำดีมันเยอะกว่า ถ้าวันนี้จิตใจยังขุ่นมัวเศร้าหมอง เพราะความไม่ดี เราก็ทำความดีไปเรื่อยๆ เราเคยไปดู YouTube ใช่ไหม บางทีความเห็นมันเป็น สี่พัน ห้าพัน ความเห็น ถ้าเราไปอ่านทุกความเห็นต้องใช้เวลามากกว่า สี่ห้า ชั่วโมง สมมุติ เพราะว่าเราต้องอ่านแล้วเราต้องคิด เป็นไปได้ไหมที่เราจะอ่านแต่คอมเมนต์ดีๆ แล้วเราก็เออเอาแค่นี้ก็พอแล้ว เราก็ทำงานต่อไป ทีนี้คนเราส่วนใหญ่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่น่ะ มันไปติดอยู่กับความไม่ดี มันไปติดอยู่กับขี้โคลน ไอ้ที่หอมๆไม่ติด แต่ติดอยู่กับขี้โคลน เพราะว่าอะไร เพราะว่าโคลนน่ะมันส่งกลิ่นเหม็นได้ ที่หอมๆไม่ค่อยติด เพราะว่ามัน มันเป็น เขาเรียกว่าไหลตามกิเลสไง ไหลตามกิเลส ไหลตามกระแส เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำยังไงเราจะทวนกระแสได้ เราต้องฝึกสมาธิไง ฝึกสมาธิแล้วสมาธิจะไปอบรมศีล และศีลจะไปอบรมปัญญา เพราะว่าอะไร เพราะ ว่า เราเคยแปลบาลีไหม บาลีเนี่ย เวลาเข้าเลขในมันแปลโดยตรงไม่ได้ มันเข้าประโยคตรงๆไม่ได้ มันต้องไปเปิดประโยคก่อน บางทีเปิดประโยคนู่นอยู่ท้ายประโยคนู่น หรืออยู่กลางประโยคก็มี เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นด้วยศีลเนี่ย บางทีมันไปได้ยาก เราก็ไม่ต้องเอาศีลก่อนก็ได้ เราเอาสมาธิก่อน แล้วสมาธิจะไปอบรมศีลให้เรา แล้วแต่ใครชอบนะ แต่ว่าถ้ามีสมาธิแล้วเนี่ย ศีลมันจะไม่ใช่ศีลแค่ตัวกระดาษ ศีลมันจะไม่ใช่ศีลแค่ในหนังสือ แต่ศีลมันจะอยู่ที่หัวจิตหัวใจของเรา สมาธิจะเป็นสมาธิออกมาจากจิตใจ ไม่ใช่สมาธิในตัวหนังสือหรือสมาธิในกระดาษ นี่มันข้อนี้เป็นข้อสำคัญ พระโสดาบันเนี่ยท่านทั้งหลาย พระโสดาบันเนี่ย ศีลของพระโสดาบันเนี่ยเป็นศีลที่ออกมาจากหัวจิตหัวใจ ศีลท่านจะมาจากความเข้มของสมาธิ ยิ่งมีสมาธิมากเท่าไหร่ ศีลของพระโสดาบันก็จะสะอาดบริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโสดาบันเนี่ย ทำสมาธิเพื่ออะไร เพื่อลดกิเลส แต่โสดาบันเนี่ยเมื่อทำสมาธิไปเยอะๆแล้วเนี่ย โสดาบันก็จะแบบ อยู่ในสังคม ถ้าโสดาบันอยากเจริญก้าวหน้าก็ต้องทำจิตตัวเองนั้น ให้พัฒนาขึ้นไป พัฒนาจากอะไร พัฒนาด้วยอาการของวิปัสสนาญาณ เมื่อวิปัสสนาญาณพัฒนาขึ้นไป โสดาบันก็จะกลายเป็นผู้ที่หลุดพ้นจาก วงโคจรของโลก เพราะว่าโลกนี้เนี่ยถูกผูกไว้ด้วยอำนาจของเวทนา เอ้า ทำไมถึงว่าอย่างนั้นน่ะ ก็โลกนี้มันผูกไว้ด้วยเวทนา กินกามเกียรติ มันก็คือเวทนา สวรรค์ล่ะ สวรรค์ก็คือเวทนาฝ่ายสุข สุขยังไงอ่ะ เอ้า ก็เสพสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือสวรรค์ แล้วข้างล่างล่ะ ข้างล่างก็คือทุกขเวทนา เวทนายังไง เวทนาก็คือปวดแสบปวดร้อน เป็นทุกข์นั่นแหละคือเวทนา ทุกขเวทนา ไม่ใช่เวทนาแบบชาวบ้าน เวทนาแบบชาวบ้านอีกเรื่องหนึ่ง แต่เวทนาภาษาพระเนี่ย หมายถึงความสุขความทุกข์และอุเบกขา หากไปถึงสกิทาอนาคาเสียแล้ว เวทนาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวทนาสะอาดไปแล้ว เมื่อเวทนาสะอาด โลกนี้ก็ไม่สามารถ ผูกคุณเอาไว้ได้ สกิทาแปลว่าผู้จะกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอะไร สกิทาทำเวทนาให้สะอาดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ถ้าเวทนาสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปเป็นพรหม พรหมอะไร พรหมก็คือพระนิพพาน พรหมก็คือ อนาคา พรหมก็คือสุทธาวาส สุทธาวาสคืออะไร สุทธาวาสคือสังขาร สังขารคืออะไร สังขารคือสมาธิ แล้วก็พัฒนาเรื่อยไปจนกลายเป็นพระอรหันต์ ก็คือทำสังขารและสัญญาให้สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อทุกอย่างสะอาดบริสุทธิ์ ก็จะพบวิมุตติพบนิพพาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความดีที่เราสั่งสมไว้จากคนธรรมดา หรือปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย ให้มาเป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนกลายเป็นอริยบุคคล จากอริยบุคคลก็พัฒนาขึ้นไปเป็นลำดับลำดับจนกว่าจะจบจะสิ้น อ่ะ เรามาฟังต่อว่า นายจุนทสูทริกะเนี่ย คาถาที่ยกมาบอกว่าก็คือคนที่ติดความเศร้าโศกเนี่ย เพราะว่ากรรมของเขาเอง ท่านบอกว่า นายจุนทสูทริกะนี้ฆ่าสุกรกินและขายเลี้ยงชีวิตอยู่อย่างนี้ตลอดระยะเวลาถึง ห้าสิบห้า ปี ในเวลาเกิดข้าวยากหมากแพงขึ้น ก็เขาก็เอาข้าวเปลือกใส่เกวียนไปชนบท แลกลูกสุกรของชาวบ้านด้วยข้าวเปลือกประมาณทนานหนึ่งบ้าง สองทนานบ้าง ใส่เกวียนจนเต็มแล้ว มาล้อมที่แห่งหนึ่งข้างหลังเรือนให้เป็นคอก ปลูกผักเพื่อสุกรเหล่านั้น ในที่นั้นแหละ เมื่อสุกรเหล่านั้นเคี้ยวกินพืชพันธุ์ต่างๆ จนเจริญเติบโตแล้ว เขาก็มัดสุกรตัวที่ตนประสงค์จะฆ่าไว้ที่หลักให้มั่น เอาพองสี่เหลี่ยมตีเพื่อให้เนื้อพองขึ้นเป็นเนื้อหนา เมื่อทราบว่ามีเนื้อหนาเกิดขึ้นก็งัดปากขึ้น เอาท่อนไม้ใส่ลงไปในระหว่างฟัน กรอกด้วยน้ำร้อนที่กำลังเดือดพล่านลงไปในท้อง อุจจาระทั้งหมดไหลออกทางทวารหนัก เมื่อท้องสะอาดดีแล้วเขาก็ราดน้ำที่เหลือลงที่หลังสุกรนั้น น้ำได้ลอกเอาหนังดำหลุดออกไปหมดจากนั้นเขาก็เอาไฟลนขน เอาดาบตัดศีรษะออก เอาภาชนะมารองโลหิตที่กำลังไหลออก แล้วขย้ำเนื้อกับโลหิต ปิ้งเนื้อนั้นนั่งกินกับบุตรและภรรยาของเขา แล้วขายเนื้อที่เหลือ เขาเลี้ยงชีวิตอยู่อย่างนี้ตลอดระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี ท่านทั้งหลาย การที่เขาทำกรรมแบบนี้เนี่ย อย่าว่าแต่สุกรเลย ถ้ามีใครมาทำกับเราแบบนี้เราจะคิดยังไง ขนาดหมอฉีดยาเรายังบอกเจ็บเลย พยาบาลฉีดยาเรายังบอกมันปวด โอ้ย ใครมาทำอย่างนี้ก็สุดยอดของกรรมแล้วเลยโยมเอ้ย ในสมัยนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ในพระวิหารเวฬุวัน พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก ใกล้กับบ้านของนายจุนทสูกริกะนั้น เขาจะทำการบูชาเพียงดอกไม้กำหนึ่ง หรือจะถวายอาหารเพียงทัพพีหนึ่งแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็มิได้มีเลย ขนาดอยู่ใกล้ขนาดนั้นคือยังไม่ทำอะไรเลยนะ คืนนั้นโรคได้บังเกิดขึ้นในสรีระของเขา เป็นความเร่าร้อน ดุจความเร่าร้อนในอเวจีมหานรก มีคำถามว่าความเร่าร้อนในอเวจีมหานรกมีความร้อนขนาดไหน แก้ว่า ชื่อว่าความเร่าร้อนในอเวจีมหานรกเป็นความร้อนที่สามารถจะทำลายตาทั้งสองข้าง ของผู้ที่ยืนดูอยู่ในที่ประมาณร้อยโยชน์ได้ ร้อยโยชน์ก็ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลได้ เมื่อความเร่าร้อนปรากฏแก่เขาอาการที่บุคคลเห็นสมควรแก่กรรมที่เขาทำไว้ได้เกิดขึ้นแล้ว นายจุนทสูกริกะเที่ยวคลานร้องไห้ไปทั่วเรือน เหมือนสุกร ไปทางด้านทิศบุรพาบ้าง ด้านทิศปัจฉิมบ้าง พวกญาติในบ้านพากันจับเขามัดและอุดปากไว้ แต่ขึ้นชื่อว่าวิบากแห่งกรรม ไม่มีใครสามารถจะห้ามได้ เขาเที่ยวร้องไปทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง พวกชาวบ้านที่อยู่เรือนข้างบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อน เพราะนอนไม่หลับ เมื่อเขาถูกมรณภัยคุกคาม พวกชนในบ้านจึงไม่สามารถจะห้ามการออกไปข้างนอกได้ ปิดประตูเรือนเสียโดยให้เขาอยู่ข้างใน ไม่ให้ออกไปข้างนอกได้ นายจุนทสูกริกะก็ร้องครวญคร่ำรำพันอยู่ในเรือนนั่นเอง เพราะความทุกข์ทรมานแห่งวิบากกรรม ซึ่งมีความเร่าร้อนดุจความเร่าร้อนในอเวจีมหานรก คลานไปทางโน้นบ้างทางนี้บ้างอยู่อย่างนี้จนครบเจ็ดวัน ในวันที่แปดเขาจึงเสียชีวิตแล้วไปบังเกิดในอเวจีมหานรก เนี่ยตายแล้วไปเกิดแล้ว ขออภัย ขอแก้หน่อยว่ามันคนละคนกับนายอะไรนะที่ถวายอาหารพระพุทธเจ้า อันนี้คนละคนกันนะ ตอนรุ่งเช้าภิกษุทั้งหลายเข้าไปบิณฑบาตผ่านทางนั้น ได้ยินเสียงนั้นสำคัญว่าเสียงสุกร จึงได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นายจุนทสูกริกะคงจักทำงานมงคลอะไรบางอย่างในเรือนของเขา เขาจึงปิดประตูเรือนฆ่าสุกร เมื่อเขาฆ่าสุกรมีประมาณเท่านี้ตัว เมตตาจิตหรือความกรุณาแม้เพียงอย่างเดียวก็มิได้มี มนุษย์ผู้หยาบช้าเช่นนี้ ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ก็ผลที่สมควรแก่กรรมที่เขาได้ทำไว้ ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เขาความเร่าร้อนดุจความเร่าร้อนในอเวจีมหานรก ได้ปรากฏแก่เขาขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาคลานร้องไปเหมือนกับสุกร จนครบเจ็ดวัน วันที่แปดเขาตายเสียแล้ว ไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ภิกษุเหล่านั้นได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เขาเศร้าโศกอยู่ในโลกนี้อย่างนี้ ไปบังเกิดในที่เศร้าโศกอย่างเดิมอีกหรือ พระพุทธเจ้าตรัสว่าถูกแล้ว ภิกษุทั้งหลายชื่อว่าสัตว์ผู้ประมาทแล้ว จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม เป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองโดยแท้ แล้วพระองค์จึงตรัสคาถาดังที่อาตมาภาพ ได้ยกขึ้นมาแสดงเป็นอุเทศบทณเบื้องต้นแล้ว พระคาถานี้สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสไว้ เพื่อทรงตักเตือนให้พุทธบริษัท ได้ทราบถึงบาปหรือกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้ว ย่อมทำให้บุคคลนั้นเศร้าโศกทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และเสวยผลกรรมที่ตนได้ทำไว้ บาปหรือกรรมชั่วนั้นบุคคลทำได้สามทางคือหนึ่ง ทางกายทวารได้แก่ การยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้โดยอาการแห่งขโมย การประพฤติผิดในกาม สอง ทางวจีทวารได้แก่ การพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ และการพูดเพ้อเจ้อ สาม มโนทวารได้แก่ความเพ่งเล็งอยากได้สมบัติของผู้อื่น การผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรผู้อื่น และการเห็นผิด จากศีลจากธรรมหรือว่าจากทำนองคลองธรรม กรรมที่มนุษย์ทั้งหลายได้กระทำไว้มีประมาณต่างๆ ทั้งที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม ก็คือกรรมดีกับกรรมไม่ดี กรรมนี้แหละเป็นพืชเป็นพันธุ์เป็นเมล็ดของมนุษย์ในโลกนี้ เหมือนกับบรรดารุกขชาติ เช่นต้นไม้ทั้งหลายที่เกิดมาปรากฏอยู่ในโลกนี้มีหลายชนิดหลายประเภทคือ บางต้นมีรสขมขื่น บางต้นมีรสเผ็ดร้อน บางต้นมีรสเปรี้ยว บางต้นมีรสหวานอร่อย บางต้นมีรสฝาดเฟื่อน ผิดธรรมดา การที่รุกขชาติซึ่งได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้เหมือนกัน แต่มีรสชาติแตกต่างกันออกไปก็เพราะว่าต้นไม้เหล่านั้นมีพืชพันธุ์ที่มีเมล็ดต่างกัน ต้นไม้ที่ได้กำเนิดมาจากพืชพันธุ์อันขมขื่น ก็ย่อมจะมีรสชาติขมขื่นเป็นพืชพันธุ์ตามไปด้วย ส่วนต้นไม้ที่ได้กำเนิดมาจากพืชพันธุ์ที่หวานอร่อย ก็ย่อมจะมีรสชาติหวานอร่อยไปตามพืชพันธุ์ มนุษย์เราที่เกิดมาในโลกนี้ก็ย่อมมีสภาวะเหมือนกับต้นไม้ที่กล่าวมาแล้วนั่นเองคือ มีสภาวะอันแตกต่างไปตามอำนาจแห่งกรรม แห่งพืชแห่งพันธุ์ อะไรเล่าคือพืชพันธุ์ของมนุษย์ในโลกนี้ คำตอบก็คือกรรม กรรมนั่นเอง ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า กัมมัสสกตา กัมมทายทา กัมมโยนิ กัมมพันธุกัมมปฏิสรโนยังกัมมังกริสันติ เป็นต้นนะโยมนะ แปลใจความได้ว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้ย่อมมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย และกรรมย่อมจำแนกสัตว์ ให้ทรามและประณีตแตกต่างกันดังนี้ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วว่ากรรมจึงเป็นพืชพันธุ์สำคัญที่ทำหน้าที่แบ่งสัตว์ให้แตกต่างกันออกไปเป็นประเภทใหญ่สองประเภทคือหนึ่ง ให้เป็นฝ่ายชั่วช้าเลวทรามประเภทหนึ่ง ให้เป็นฝ่ายดีงดงามประณีตประเภทหนึ่ง ดังนั้น ผู้ที่ทำกรรมดีมีใจเป็นบุญเป็นกุศล กรรมดีนั้นย่อมผลิผลมุ่งหน้าให้เขาไปสู่สวรรค์มรรคผลนิพพาน ส่วนผู้ที่ทำกรรมชั่วย่อมจะเดือดร้อนด้วยประการต่างๆ เพราะเหตุแห่งกรรมคือการกระทำอันชั่วช้าลามกของเขาเองโดยแท้ แม้ไฟอันเกิดขึ้นแต่ธรรมชาติก็เผาผลาญคนให้เจ็บปวดได้ชั่วขณะเป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้น หรือจะเผาผลาญร่างกายมนุษย์ผู้ปราศจากลมปราณให้แห้งเกรียมไปชั่วขณะครั้งคราวเท่านั้น หาได้ไม่อยู่ตลอดกาลเป็นนิจไม่ ส่วนบุคคลผู้ทำกรรมชั่วย่อมถูกไฟทั้งสามกองคือไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ เผาผลาญกรุ่นอยู่ทั้งในภพนี้ แม้เขาจะจากภพนี้ไปแล้วก็ยังถูกไฟเหล่านั้นเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับนายจุนทสูกริกะ ฉะนั้น ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังธรรมบรรยายเรื่องนายจุนทสูกริกะมาแล้ว อันเป็นอุทาหรณ์เตือนสติได้เป็นอย่างดีที่จะพึงละเว้นจากการทำกรรมชั่ว มันประกอบแต่คุณงามความดีมีคุณธรรมในการประกอบอาชีพ เลี้ยงชีวิตโดยสุจริต ยึดธรรมนำชีวิตสมดังพุทธภาษิตที่ท่านแปลเป็นบทกวีว่า อันคนดีไม่ใช่ดีด้วยที่ทรัพย์ มิใช่นับโคตรเหง้าเผ่าพงศา คนดีนี้ดีด้วยการงานนานา อีกวิชาศีลธรรมนำให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อที่จะนำชีวิตของตนให้ประสบความสุขสวัสดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ก็ สมควรที่จะนำคุณงามความดี ที่เราได้กระทำมา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เมื่อเรามีคุณงามความดี เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เวลาใกล้จะตาย เราไม่ต้องเป็นแบบนายจุนทสูกริกะ คือไปยึดเอาความชั่วมายึดเหนี่ยวจิตใจ เมื่อไปยึดเอาความชั่วมายึดเหนี่ยวจิตใจ ผลกรรมก็จะนำไปสู่ อเวจีมหานรก หรือว่านรก เมื่อไปยึดความดีมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ผลกรรมก็จะทำไปสู่สวรรค์มรรคผลนิพพาน หรือบางครั้งก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง ท่านทั้งหลาย การที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมานั่งฟังธรรมร่วมกันณ จุดนี้แห่งนี้ ถือว่าเป็นความดีเป็นบุญเป็นกุศลอีกประการหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่พวกเราจะได้มารวมกันนั่งฟัง ธรรมแบบนี้ มาจากต่างที่ต่างถิ่น ต่างจังหวัด ต่างสถานที่กันเลย แต่ว่าก็ได้มานั่งฟังธรรมด้วยกัน มันคืออะไร มันคือบุญกุศลที่เราเคยได้สร้างสมอบรมร่วมกันมา ตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งแต่ ไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสดีได้มานั่งฟังธรรม เพราะฉะนั้นอาศัยโอกาสนี้แหละที่เรามานั่งฟังธรรม อาศัยคุณงามความดี อาศัยเสียงเทศน์ เสียงสั่งเสียงสอน นี้ ก่อนจะตายเอาเสียงเทศน์นี้ เอาความดีที่เราได้ทำ นำจิต ให้ ผูกไว้กับความดี อย่าตายฟรี อย่าเกิดมาเพื่อตายเปล่า สร้างคุณงามความดีสร้างกุศล ให้เกิดแก่สังคม เมื่อสังคมเห็นคุณค่าและเห็นประโยชน์ สังคมก็ไม่ลืมเรา เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีคุณงามความดี ภาพสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะฝังไว้ในจิต ขอย้ำเตือนว่าสิ่งที่เราทำไว้ในวันนี้ ความดีหรือความไม่ดีทั้งหลาย ไม่ได้หายไปไหนเลย ยมบาลไม่ได้เก็บไว้ให้เราหรอก มีแต่จิตของเราที่เก็บไว้ เวลาเราจะคิดเรื่องอะไร ใครมาเก็บอะไรไว้ให้เรา มีแต่เราทั้งนั้น คิดเรื่องดีเราก็เก็บไว้เอง คิดเรื่องไม่ดีเราเก็บไว้เอง พูดดีเราก็เก็บไว้เอง พูดไม่ดีเราก็เก็บไว้เอง ใครจะมาเก็บไว้ให้เรา ยมบาลเป็นแต่เพียงผู้ตัดสินเท่านั้นเอง ที่จริงอ่ะ เวลาเราตายแล้วเนี่ย จะได้ไปสวรรค์ได้ไปนรก มันก็อยู่ที่เราก่อนที่เราจะสิ้นใจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่าประมาทในชีวิต ทำตัวเองให้มีสมาธิให้มีศีลมีธรรมเข้าไว้ เมื่อตายจะไม่ได้ตายเปล่า จะได้ไม่ตายฟรี โลกนี้เป็นที่สร้างบุญสร้างกุศล โลกนี้เป็นที่อบรม จิตจะเป็นพระอรหันต์ก็เป็นในโลกนี้กับพรหมโลกเท่านั้น จะเป็นมนุษย์ก็เป็นในโลกนี้ เทวดายังอิจฉาเราเลย เพราะว่าเราได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา เอาละ วันนี้เราก็คิดว่า พอสมควรแก่เวลา เทศนาประโยสานีในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนปริโยสาร จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรปกป้องคุ้มครองส่งเสริมให้ท่านทั้งหลาย เจริญด้วยจตุจตุรพิธพรชัยคืออายุวนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ หากคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปได้ชอบ ประกอบด้วยคุณศีลคุณธรรม ขอให้ความปรารถนาอันดีงามเหล่านั้น จงพลันสำเร็จพลันสำเร็จสมมโนรสดัง ทุกประการ เทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงปลงให้คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ ค่ะขอเชิญทุกท่านกล่าวคำสาธุการพร้อมกันนะคะ หันธมยังสาธุการังกโรมาเต สาธุ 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 หันธมยังสรณคมนานุสรณคาทายโยพนามาเต อาหังพุทธันจะธัมมัญจะสังฆังจะสรณังคตา อุปาสกตังเทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสันมุขา เอตังสรณังเขมัง เอตังสรณมุตต